อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ไปอีกไปอีก ไปอีก อืมไกลไกลจากรังสิตมากใช่ไหมเจ๊อ้วน ไกลเหรอไกลสิ โอ้รังสิต นั่งรถเป็นชั่วโมงของชั่วโมงยังไม่ถึงเลย อืมไปเข้าไปไปเข้าห้าง อย่ายืนตากแดดโอ้ไม่มีแดดไม่มีแดดอุ้ยสองร้อยสองร้อยตะพวน ตะพวน <laughs> รถมากค่ะใช่เจ๊อ้วนรถเยอะมากสมัยนี้รถ รถเยอะมากใช่ไกลมาก ลูกโดมนะ เยอะมาก อืม เนี่ยต้องมาเซ็นทรัลเนี่ย พรุ่งนี้ต้องมาอีกนะนะตุ๊ก ตาย พรุ่งนี้ต้องมาพรุ่งนี้น่าจะเดินพาเดินดูตลาด บางใหญ่ไหม ฮะ เยอะมากเยอะมากโอ้ย เจ็บเหงื่อก็เจ็บนะ สวัสดีจ้าเจ๊อ้วนชวนเดิมแม่ชื่อนี้ถูกถูกคอมาดามบัว เฮ้เจอกันนี่คงชนแก้วกันทั้งวันเนาะเจ๊อ้วน จ้าขนาด เลิฟเลิฟโอ้โหอยากอยากชิมไอ้เนี่ย ไวน์ ไวน์ เจ๊อ้วนชวนเดิมนะ แต่ก่อนเจ๊อ้วนก็ทำไอ้นี่นะน้ำ น้ำชงอ่ะ เอ่อชาเย็นชาไทยชาไข่มุก อะไรพวกนี้แหละ เออ ไปขายของพวกนี้อร่อยมากน่ากินนะไปนั่งดูเจ๊อ้วนทำทุกวันเลยเมื่อก่อนอ่ะ เดี๋ยวนี้เจ๊อ้วนไม่ได้ทำแล้วอ่ะ อยากได้สูตรเจ๊อ้วนนะไปไม่ถูก จะมาไอ ขายน้ำอ่ะ น้ำชง เฮ้ยอย่าลบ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  โอ้ มา โอ้ อะไรนะ โอ้ยโอ้ย แถวไหนเนี่ย อัศวินรัตติการ ไข่เนี่ยแมน แถวบางใหญ่แถวบางใหญ่เซ็นทรัลเวสเกตบางบางใหญ่บางใหญ่จ้า เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่เด้อ นี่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  เยอะไหมรถเยอะไหมเนี่ย อันนี้สะพานข้ามไปเวสเกตนะคะ อ่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาช่วยลุ้นบ๊อบทะลุสองร้อยนะคะวันนี้ทะลุสองร้อยสองรอบแล้วนะคะ อีตาพวนไปไหนเนาะอีตาพวน อืม ไม่สองร้อยรอบที่สามมาแล้วพี่นิว เอ๊ะ จะพา หอยใครพี่ยูจะ <laughs> พี่มดพี่มด มดงามแดงมดสร้างว่า <laughs> เออจะพาไปดู <laughs> พา พาพี่ยูไปเก็บหอยเหรอโอ้โหเข้าท่านะเข้าท่านะ อ่าเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า <laughs> เหลืออีกเก้านาทีค่ะเก้านาทีเด้อขออีกเก้านาที เออ เดี๋ยวได้ไปนั่ง กินไก่ เค เอฟ ซี พี่สาวสุดสวยแล้ว เยอะ ลมพัดลมเพ ขอบคุณนะคะ พี่สาวสุดสวยที่เมตตา ตาดำๆตัวน้อยๆ หิวข้าวนะไม่ใช่อะไรนี่นะ <laughs> นี่ไปหาข้าวกินก่อนหิวข้าว เห็นป๊อบกินข้าวแต่เมื่อเช้าแหละไม่ได้กินอะไรเลยนะกินแต่น้ำ โอ้ยวันนี้มาคงที่ร้อยแปดสิบสี่ร้อยแปดสิบสี่ เออ ขอบคุณ หลายๆ